ขณะที่นโยบายการพัฒนาและกระแสการท่องเที่ยวเปลี่ยนชุมชนหลายแห่งในประเทศไทยให้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวจนแทบไม่หลงเหลือวิถีดั้งเดิมอันเป็นเอกลักษณ์ แต่น่านกลับแตกต่างออกไป ในวันนี้น่านยังคงเป็นเมืองเล็กๆที่สงบงามอบอวลด้วยบรรยากาศแห่งเมืองเก่า ความศรัทธาในพุทธศาสนาบ้านเรือนโบราณการดำเนินชีวิตเรียบง่ายและเปี่ยมด้วยเสน่ห์แห่งวิถีล้านนา
แบบบางทีเพื่อนก็ถามว่ามันน่านมันมีอะไร เพราะว่าส่วนมากคนรุ่นนู่นก็เที่ยววัดเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่เป็นเขาก็จะนึกว่ามันมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่แบบดึงดูด หรือว่ามีอะไรที่มันตื่นเต้นน่าสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆนุ่นว่าสุดท้ายแล้วแบบเสน่ห์ของเมืองน่านจริงมันก็สำหรับตัวนุ่นคิดว่ามันคือความแบบ ความเรียบง่าย
ผมรู้สึกว่า น่านมันสงบฮะ ผู้คนมีความ น่ารัก ผมรู้สึกว่าเขา เขาก้าวข้ามความที่อยากจะมั่นคงไปแล้วอ่ะมัน มันคือความที่อยากจะ รักษาวิถีวัฒนธรรมเดิมๆ
เมืองที่ดีมันไม่ใช่ พูดถึงแค่สิ่งปลูกสร้างที่สวยงามวัดวาอารามหรือว่าบ้านเรือนเพียงอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็น มันเป็นความมีชีวิตชีวาของคนในเมืองนั้นๆมากกว่าที่ที่ทำให้เมืองมันน่าอยู่ครับ
ไปและเปี่ยมด้วยเสน่ห์แห่ง
น่ารัก
อืม ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สมเจตหรือเปล่าคะ
ครับผมอาจารย์สมเจตครับ
อ๋อค่ะ ดีใจจังเลยได้ได้ได้เจอกับเอ่ออาจารย์ที่แบบว่ามีความรู้เรื่อง
ครับผม
ภาพเขียนพวกนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
คืออาจารย์ช่วยเล่าให้หนูฟังนิดนึงได้ไหมคะเรื่องเรื่องภาพภาพนี้ค่ะ
ครับภาพนี้เป็นภาพปู่ม่านย่าม่านนะครับ
ค่ะ
มี เขียนตรงนี้ตัวขาวๆอาจจะ
อ๋อมีมีตัวหนังสือด้วยเหรอคะ
ไม่ค่อยเห็นนะฮะมีมีตัวหนังสือล้านนาอยู่นะครับ
อืม
เขียนว่าปู่ม่านย่าม่านต้องทำความเข้าใจก่อนว่าปู่คือสรรพนามเรียกผู้ชาย ย่าก็สรรพนามเรียกผู้หญิงไม่ได้หมายความว่าไป
ไม่ใช่คน
ดูถูกหรืออะไรเขาปู่นั่นปู่นี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็คือสรรพนามแทนตัวในคนโบราณเรียก
ต้องเป็นคนแก่หรือเปล่าคะหรือหรือว่า
ผู้ชายผู้หญิงคน ปู่ม่านย่าบ้านก็คือ ชาย พม่าคนนั้นหญิงพม่าคนนั้นเพราะภาพนี้เป็นภาพของ ผู้หญิงกับผู้ชาย แต่งกายแบบพม่าเราสังเกตจากไหนครับภาพโพกศีรษะเห็นไหมฮะ
ค่ะ
พม่าที่เข้ามาอยู่เมืองน่านภาพนี้ เรียนคุณนุ่นว่ามันไม่เก่ากว่าสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ
ค่ะ
คือร้อยกว่าปีนั่นเอง มันอยู่ปลายรัชกาลที่สี่เพราะฉะนั้นในยุคทำไมมีพม่าเข้ามาเมืองน่านนี่สำคัญนะครับเพราะ
อืม
อังกฤษเข้ามาทำป่าไม้ที่น่านคือบอมเบย์เบอร์มาบริษัทนี้หรือบอร์เนียวเนี่ยนะครับเข้ามาทำก็จ้างคนพม่ามาเป็นล่าม
อืม
และพอดีคณะที่ติดตามของคนพม่าเข้ามานั้นเขามีหัวทางการค้าด้วยก็เข้ามาค้าขายที่น่าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพนี้ก็เป็นภาพวิถีชีวิตในยุคร้อยกว่าปีก่อน ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นในเมืองน่าน แต่ความสำคัญของภาพนี้ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ เห็นภาพนี้ก็คือเห็นเมืองน่านนั่นเองนั่นก็คือกริยาอาการซึ่งอาจารย์วินัยปราบลิปูบอกว่ากริยาการของรูปวาดแบบนี้ร้อยกว่าปีเนี่ยไม่มีช่างเขียนไหนในโลกสามารถทำกริยาอาการกระซิบกระซาบกันอย่างนี้ได้ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นลักษณะอาการเห็นไหมฮะที่ชายชาวพม่าคนนี้
ค่ะ
กระซิบกระซาบกับหญิงคนรักของเขาเนี่ยเพราะลักษณะสนิทสนมเกาะไหล่แล้วก็ พูดกันเนี่ยนะครับในเชิงของ ศิลปะแล้วเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะขั้นสูงที่สะท้อนวิถีชีวิตในลักษณะของนารีปราโมทออกมาได้อย่างเต็มที่
นารีปราโมทเป็นยังไงคะ
ก็คือ ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นไงครับ รื่นรมในหัวใจนะฮะ
น่านเป็นเมืองเก่าแก่แห่งอาณาจักรล้านนาที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน มีวัดเป็นศูนย์กลางของเมืองชาวเมืองมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนารักความสงบและมีวัฒนธรรมประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ มรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้คือต้นทุนสำคัญที่สร้างความเป็นชุมชนและการมีส่วนร่วมของคนเมืองน่านในการจัดทำแผนที่ชุมชนเมืองเก่าน่านเพื่อรักษาคุณค่าของพื้นที่เมืองเก่ากลางเมืองหรือที่คนน่านเรียกว่าใจเมืองแห่งนี้
กระบวนการจัดทำแผนที่ชุมชนนั้นก็คือให้แต่ละชุมชนมาเล่าว่าในชุมชนเขามีอะไรดี
อืม
นะครับที่เป็นแหล่งทั้งโบราณสถานมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ มีคุณค่าต่อวิถีชีวิตของเขา มาขาดอะไรไม่ได้เนี่ยประเพณีความเชื่ออะไรเราเราก็ ค่อยๆมาประชุมให้เขาเขียนเล่าเรื่องร่างขึ้นมาเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราบันทึก นะครับพอเขาเล่าพออะไรเราก็พาไปดูสถานที่จริงอะไรกัน มันก็สร้างความตระหนักรู้แต่ขบวนการนี้ค่อยเป็นค่อยไปนะ
อืม
พอเขารู้เขาเข้าใจและเขาก็จะยินดีทำตามนั่นคือกระบวนการมีส่วนร่วมไงครับร่วมคิดร่วมทำและสำคัญต้องร่วมรับผลประโยชน์และรับผิดชอบร่วมกัน กระบวนการหลอมรวมชุมชนเนี่ยต้อง ค่อยๆให้เขาเรียนรู้ ในสิ่งที่เขาเกิดมาเขาก็เห็นอย่างชุมชนวัดภูมินทร์เกิดมาเขาก็เห็นวัดภูมินทร์อยู่แล้วเขาอาจจะรู้สึกเฉยๆปกติ แต่พอเราค่อยๆชี้ให้เห็นทีละอย่างละอย่างพอตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดความรักความหวงแหนอยากเข้ามามีส่วนร่วมอยากจัดการอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเต็มที่ซึ่งที่จริงเขาเป็นเจ้าของอยู่แล้วระบบของเราเนี่ยมันจัดการผิดเลยเราคิดว่าหน่วยงานภาครัฐเป็นเจ้าของไปหมด
ค่ะ
พอคนมารวมกลุ่มกันหลังจากที่เราจัดประชุมบ่อยครั้งต้องใช้คำว่าบ่อยครั้งมากเพราะนั้นพอเราจัดประชุมเสร็จเครือข่ายเราก็เยอะขึ้นชุมชนก็ตระหนักรู้เข้าใจโดยเฉพาะพระสังฆาธิการ พอท่านเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญและกระบวนการการเรียนรู้พอมามากขึ้นเราก็ จัดทำแผนที่ชุมชนได้สำเร็จ
แผนที่ชุมชนเมืองเก่าน่านจัดทำแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครอบคลุมพื้นที่ ห้า ตำบล ประกอบด้วย ตำบลในเวียง ตำบลดู่ใต้ ตำบลนาซาว ตำบลบ่อสวก ในเขตอำเภอเมืองน่าน และตำบลม่วงตึ๊ด ในเขตอำเภอภูเพียง ต่อมาในปีเดียวกัน คณะรัฐมนตรีมีมติประกาศให้เขตเมืองเก่าน่าน เป็นพื้นที่อนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า โดยมีคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าน่าน ดูแลในพื้นที่ และมีแผนแม่บทเมืองเก่าน่าน เป็นกรอบแนวทางการอนุรักษ์และการพัฒนา
ในที่สุดพอเราทำสำเร็จสิ่งที่มันตามมาก็คือการท่องเที่ยวมันหนีไม่พ้น
อาจารย์กลัวไหมคะ
เรื่องเรื่องท่องเที่ยวถามกลัวไหมต้องถามคนน่านกลัวไหมถ้าเราเตรียมตัวดีเตรียมตัวทันไม่กลัวครับ นะฮะไม่กลัวแต่ถ้าเราขาดการเตรียมตัวเตรียมคนเราไว้เนี่ยน่ากลัวครับเพราะการท่องเที่ยวเข้ามาในสิ่งที่มันแฝงเข้ามาคือผลประโยชน์มหาศาล สักกี่คนที่จะตระหนักรู้ถึงคุณค่ามากกว่าผลประโยชน์ของเขา อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นสถานที่ประกอบการอะไรจะเข้ามาเนี่ยทางจังหวัดจึงเข้มงวดในเรื่องของการอนุญาตสร้างโรงแรม สร้างสถานที่พักเนี่ยต้องได้มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขด้วย สิ่งเหล่านี้นะครับในขณะเดียวกันคนน่านก็ต้องเรียนรู้ว่าเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยจะจัดการอย่างไรจะทำยังไง นะในสุดเราก็จะมาสอนกันหรือให้ความรู้กันว่า เราไม่ต้องการนักท่องเที่ยวนะ แต่น่านต้องการญาติกับเพื่อนที่มาเที่ยวหา ถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วเมื่อไหร่เนี่ยเราจะสบายใจในเรื่องของการเมืองเก่าเพราะทุกคนเข้าใจตรงกัน
ผมเองผมมองดูว่า อย่างน้อยสามภาคี ที่จะทำให้เกิดความเสื่อมหรือความเจริญของพื้นที่ได้ ก็คืออันที่หนึ่งคือภาครัฐ อันที่สองคือภาคเอกชน อันที่สามคือภาคประชาชนแต่ตัวสำคัญมันกลายเป็นชุมชน ที่ชุมชนเราพูดถึงชุมชนปุ๊บเนี่ยคนจะมักมองว่าอ๋อนี่เป็นตำบลนี่เป็นหมู่บ้าน แต่ถ้ามองอีกอันหนึ่งคือของที่อยู่ในตำบลของที่อยู่ในหมู่บ้านคือคน มันจำเป็นอย่างยิ่งที่ประชาชนจะมีส่วนเกี่ยวข้องต้องค่อนข้างมาก อย่าเอาแต่บอกว่าได้พูดกับชุมชนนั้นแล้วชุมชนนี้แล้วต้องถามว่าประชาชนในชุมชนนั้นได้ร่วมรู้ร่วมคิดร่วมทำร่วมเห็นด้วยหรือเปล่า นี่เป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องของการอนุรักษ์เมืองเก่าถึงแม้ว่ามันจะเหมือนมีกฎขึ้นมาเยอะแยะมากมายแบบที่ดูวุ่นวายนิดนึงว่าโอเคจะสร้างต้องทำนู่นทำนั่นทำนี่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคือมันก็เป็นแค่กฎขึ้นมาคือถ้าไม่มีคนปฏิบัติตามมันก็อาจจะทำไม่ได้แต่นึกว่าที่ที่น่านที่เขาเข้มแข็งอย่างหนึ่งก็คือการดึงคนเข้ามามีส่วนร่วมการสร้างแบบจิตสำนึกร่วมกันอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าแบบ บางอย่างที่ไม่ได้มีอยู่ในกฎอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นแบบที่ปั๊มปั๊มน้ำมันที่ไปแล้วอาจารย์เล่าให้ฟังก็คือ เหมือนกับว่ารั้วตรงรอบปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำขึ้นมาเองให้มันกลมกลืนกับเมืองคือเขามันไม่ได้อยู่ในกฎนะเท่าเท่าที่เท่าที่รู้แต่ว่าเหมือนกับเขาเขามีความรู้สึกว่าเออถ้าไม่ทำอย่างนี้มันจะกลายเป็นแบบ แปลกแยกออกไปอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะมีส่วนร่วมที่ทำให้เมืองมันเป็น เนื้อหาเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ
การทำแผนที่ชุมชนเมืองเก่าน่าน คือกระบวนการสำคัญที่สร้างความตื่นตัวเรื่องการอนุรักษ์ให้กับชุมชนต่างๆในเขตเมืองเก่าน่าน พิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านพระเกิด จัดตั้งขึ้นเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากความร่วมมือของชุมชนและเจ้าอาวาสวัดพระเกิด ที่เล็งเห็นว่าวัดมีอายุเก่าแก่กว่าร้อยปี และมีวัตถุโบราณเก็บไว้จำนวนมากน่าจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ศึกษา โดย